สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับวันนี้ ทีมงาน ตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีนะครับ ได้มาตรวจเยี่ยม ด่านบริการประชาชน หรือว่าจุดบริการประชาชนที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะครับ เนื่องในโอกาสวันนี้ 13 เมษายน วันมหาสงกรานต์นะครับเนื่องจากมีพี่น้องประชาชนเดินทาง ไปมา กลับภูมิลำเนาทำบุญ เป็นวันครอบครัวด้วยนะครับ ก็เลยมาอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ในการเดินทางนะครับ อยากจะย้ำเตือนนะครับ พี่น้องเดินทางนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากว่าในห่วงดังกล่าวนี้ ตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 17 เมษายน รัฐบาลกำหนดเป็นวันที่จะต้องกวดขันวินัยการจราจรนะครับ เพื่อไม่ให้ พี่น้องประชาชนนั้น ประสบอุบัติเหตุนะครับ ก็จะมีการกวดขันวินัยการจราจร โดยเฉพาะ เมาแล้วขับนะครับ ไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับ เมาแล้วขับเป็นอันตรายต่อท่านเอง ผู้โดยสารและก็เพื่อนร่วมเดินทางนะครับ ดื่มสุราไม่ขับนะครับ ผิดกฎหมายนะครับ ก็ขอให้ พี่น้องประชาชนเดินทางด้วยความปลอดภัย ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญ เนื่องในวันมหาสงกรานต์หรือวันปีใหม่ ของชาวไทยนะครับ ท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะมีเรื่อง ที่จะนำเสนอพี่น้องประชาชนย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือภัย ที่มากับ ออนไลน์ นะครับ หรือ ภัยที่มากับทางโซเชียล คนร้ายพยายามที่จะเข้าสู่พี่น้องประชาชนทุกเพศ ทุกวัยทุกอาชีพ โดยมีกลวิธีอยู่ 3 อย่างครับ 1. หลอกให้กลัว 2. หลอกให้โลภ 3. หลอกให้หลงให้รัก ทั้งหมดทั้งมวลก็คือให้โอนเงินนะครับ พี่น้องประชาชน ต้องไม่ เชื่อไม่พูดคุยกับ คนแปลกหน้าทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ ทาง Facebook ทาง TikTok ทาง LINE นะครับ หลอกให้กลัวก็หมายความว่ามิจฉาชีพจะแอบอ้างว่าเป็นตำรวจ เป็นที่ปราบปรามยาเสพติด หรือเจ้าที่ปราบปรามการฟอกเงิน แล้วบอกว่าท่านเนี่ย มีเงินใช้เงินผิดกฎหมายในบัญชี นะครับ แล้วก็จะทำพูดจาหวานล้อมจนเรากลัว หลังจากนั้นก็จะให้เราโอนเงินไป เพื่อให้ตรวจสอบอย่าโอนนะครับ ไม่มีเจ้าที่ส่วนไหน ที่จะมาบอกว่าท่านผิดกฎหมายแล้วให้โอนเงิน นั่นคือมิจฉาชีพ ถ้าโอนไปเมื่อไหร่ สูญเงินนะครับ ติดตามขึ้นมายากนะครับ นี่คือหลอกให้กลัว สองหลอกให้โลภ มีเยอะนะครับ เช่นบอกว่ามีอาชีพเสริมโดยร่วมกิจกรรมง่ายๆ เราได้เงิน เช่นลงทุน 500 บาท ภายใน 2-3 นาที เพียงแค่กดไลค์กดแชร์ กดสั่งรายการสินค้า เราได้กำไรเลยนะครับ แรกๆก็จะมีตารางบอกว่า ถ้าลงทุน 500 แล้วได้กำไร 100 แล้วเป็น 600 พอเราลงทุนเยอะๆเพราะมันได้ง่ายๆ พอได้หลักหมื่นหลักแสนจะขอถอนคืน ถอนไม่ได้ก็อ้างต่างๆนานา เช่นอ้างว่าผิดระเบียบ ผิดเงื่อนไข ให้โอนเงินเพิ่ม ไม่มีทางนะครับ ไม่มีธุรกิจใดที่ลงทุนง่ายๆ ค้าขายง่ายๆ เราได้เงินง่ายๆนะครับ นั่นคือมิจฉาชีพ นี่คือหลอกให้โลภ หลอกให้หลงให้รัก แล้วโอนเงินเยอะครับ เร็วๆนี้มีเรื่องจริงในปัตตานีของเรานะครับ ท่านเป็นผู้หญิง มีชายหนุ่มตำรวจรูปหล่อเลยนะครับ ใช้โปรไฟล์เป็นตำรวจรูปหล่อฐานะดีการงานดี มาจีบท่านนะครับ จีบไปจีบมา ท่านเป็นโสด ท่านก็หลงรักไปนะครับ คิดว่าจะมีแฟนคือตำรวจจริงๆ หลังจากนั้นก็หลอกให้โอนเงินไปเพื่อลงทุนร่วมกัน หลักหมื่น หลักแสน เขาก็โอนเงินมาเหมือนได้จริงๆนะครับ แต่พอถึงหลักล้าน ก็ติดต่อไม่ได้เลย นั่นคือมิจฉาชีพนะครับ ถ้าท่านไม่ได้พูดคุยกันเห็นหน้าเห็นตากัน อย่าเพิ่งโอนเงินให้ใช้นะครับ อย่าเพิ่งโอนไวนะครับ อย่าเพิ่งหล่อโอนไว หรือสาวโอนไวนะครับ ก็เป็นด้วยความเป็นห่วงจากตำรวจปัตตานีนะครับ ถามว่าถ้าเกิดถูกหลอกแล้วทำยังไง กดทันทีครับ 1441 1441 เพื่อที่จะอายัดบัญชีปลายทางนำเงินกลับมาสู่พี่น้องประชาชนนะครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากตำรวจปัตตานีและพี่น้องทหารและฝ่ายปกครองครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ